กราบเรียน ท่านคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิ์ผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ท่านผู้บริหารสถานศึกษา ท่านประธานกรรมการสถานศึกษา และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่การนำเสนอผลงานปฏิบัติงานของ นายชัยรัตน์คิดถูก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองนาคำประชานุเคราะห์ ประวัติส่วนตัว นายชัยรัตน์คิดถูก เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ณ ตำบลมุกดาหาร อำเภอเมืองมุกดาหาร สมัยนั้นขึ้นกับจังหวัดนครพนม ด้านการศึกษา จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากโรงเรียนมุกดาหาร จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนดอนเมืองทหารอากาศบำรุง กรุงเทพมหานคร ปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต จากสถาบันราชภัฏสกลนคร ปริญญาโท ศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย จบประกาศนียบัตรบัณฑิตทางการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ด้านการรับราชการ ตำแหน่งนักวิชาการศึกษาสำนักงานศึกษาธิการอำเภอ กิ่งอำเภอนาตาล ตำแหน่งนักวิชาการศึกษาสำนักงานศึกษาธิการอำเภอนิคมคำสร้อย ตำแหน่งนักวิชาการศึกษาสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมุกดาหาร และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามุกดาหาร ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านพระบาท ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านหินร่องโนนสวรรค์ และปัจจุบัน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองนาคำประชานุเคราะห์ ประวัติโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองนาคำประชานุเคราะห์ ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เปิดสอนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เขตบริการคือ บ้านหนองนาคำหมู่ แปด ตำบลเมืองเก่าพัฒนา อำเภอเวียงเก่า ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษา เก้า คน ได้แก่ ผู้อำนวยการ หนึ่ง คน ข้าราชการครู สาม คน ครูอัตราจ้าง สอง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน และแม่ครัว หนึ่ง คน ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียน เจ็ดสิบสอง คน เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สี่ คน ผลการดำเนินงาน สิบ ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ความสามารถในการอ่านการเขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย ได้ดำเนินการสนับสนุนสร้างความตระหนักให้ความรู้แก่ครู ทั้งการนิเทศและการประชุม ส่งเสริมสนับสนุนการนำความรู้สู่การปฏิบัติ เช่น กิจกรรมรักการอ่านการเขียน การฝึกเขียนตามคำบอก การฝึกเขียนคำยาก กิจกรรมวันสุนทรภู่ และวันต่อต้านยาเสพติด ส่งเสริมให้ครูผลิตสื่อในการจัดการเรียนการสอน เช่น การฝึกอบรมผลิตสื่อนวัตกรรม วางแผนติดตามพัฒนาครูอยู่เสมอ มีการสรุปการติดตามประเมินผล และพัฒนาการจัดการเรียนการสอนภาษาไทยอย่างต่อเนื่อง มีนวัตกรรม แว่นแห่งการเรียนรู้ ที่ช่วยให้ผู้เรียนได้ผสมพยัญชนะกับสระเข้าด้วยกัน มีความสวยงาม น่าสนใจ เรียบง่าย ผู้เรียนได้ใช้สื่อต่างก็สนุกสนาน และตื่นเต้นกับนวัตกรรมแว่นแห่งการเรียนรู้ ผลการดำเนินงาน โอเน็ต วิชาภาษาไทย เพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดห้าห้า เอ็น ที วิชาภาษาไทย เพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดศูนย์แปด อาร์ ที เพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม การอ่านคิดวิเคราะห์เขียนอยู่ในระดับดีเยี่ยม ร้อยละ ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง ตัวชี้วัดที่สอง ผลงานหรือรางวัล ที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ได้ดำเนินการวางแผนแสวงหาความร่วมมือจากทุกภาคส่วน และมีการรายงานผลอย่างชัดเจน ได้รับรางวัลเกียรติบัตรห้องเรียนคุณภาพระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ได้ผ่านการประเมินรอบที่ สาม บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตัวชี้วัดที่ สาม ผลการเรียนรู้เฉลี่ย ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก มีการวางแผนการพัฒนาที่ชัดเจน ครูได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ใช้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้เป็นรายบุคคล พัฒนาการเรียนรู้ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย มีแหล่งการเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการทดสอบด้วยเครื่องมือที่ได้มาตรฐาน ทั้งการสอบ โอเน็ต เอ็น ที และ อาร์ ที มีระบบนิเทศกำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตั้งแต่ระดับ สาม ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ด ตัวชี้วัดที่ สี่ การบริหารงบประมาณ และการระดมทรัพยากรจากภาคภาคีเครือข่ายภาคประชาสังคม เพื่อใช้ประโยชน์ในการศึกษา ปฏิบัติตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีรายงานการเงิน และดำเนินการตามระเบียบพัสดุ ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนมามอบทุนการศึกษา และบริจาคเงินให้แก่โรงเรียน ได้จัดทำผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษา ได้จำนวนเงิน หนึ่งแสนห้าพันหนึ่งร้อยสิบสอง บาท เก้าสิบแปด สตางค์ ได้รับเงินพระราชทาน ซึ่งนำมาพัฒนาโรงเรียน ได้แก่ เปลี่ยนหลังคาหอพระพุทธรูป ทำหลังคาอ่างล้างมือใหม่ ปรับปรุงห้องน้ำห้องส้วม ได้รับบริจาคชุดตรวจ เอ ที เค หนึ่งร้อย ชุด จากคุณวุฒิพงศ์สุภโรม ตัวชี้วัดที่ ห้า ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ได้ส่งศึกษานิเทศ มาให้ความรู้แก่ครูอย่างสม่ำเสมอ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้ส่งอาจารย์มาสะท้อนผลการเรียนการสอนของครู ครูได้อบรมทางออนไลน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนได้เข้ารับฟังนโยบายในการจัดการศึกษา จากท่านยงยุทธพรหมแก้ว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้พัฒนาความรู้ในการจัดทำรายงานการประเมินตนเอง จากทีมศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ผู้อำนวยการโรงเรียนได้เข้ารับการพัฒนาตามโครงการพัฒนาผู้บริหารสถานศึกษา ในหัวข้อเรื่อง แนวทางการนำข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สู่การปฏิบัติ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้เข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ครูอัตราจ้างและเจ้าหน้าที่ธุรการ สอบบรรจุครูผู้ช่วยได้ทุกคน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ตัวชี้วัดที่ หก การบริหารตามหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารเป็นแบบอย่างที่ดีในการประพฤติตามระเบียบของทางราชการ ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย ใช้จ่ายงบประมาณด้วยความโปร่งใส มีโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านกฎหมาย ด้านคุณธรรม และจรรยาบรรณ ครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน ไม่เคยถูกร้องเรียน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ตัวชี้วัดที่ เจ็ด การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน มีการวางแผนที่จะประสานงานกับผู้ปกครองและชุมชน มีการประชุมกับผู้ปกครองและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ มีการรายงานผลงานของโรงเรียนให้ผู้ปกครองและชุมชนทราบอย่างต่อเนื่อง มีการขอความร่วมมือทางด้านทุนทรัพย์ วัสดุอุปกรณ์ แรงงานจากผู้ปกครองและชุมชน ร่วมกิจกรรมกับผู้ปกครองและชุมชนมากกว่า สิบห้า ครั้ง ตัวชี้วัดที่ แปด อัตราเกณฑ์เด็กเข้าเรียน หรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน ได้มีการออกเคาะประตูบ้านเพื่อหานักเรียน และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนเพิ่มขึ้นจำนวน สี่ คน ตัวชี้วัดที่ เก้า อัตราการเรียนต่อของนักเรียน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนต่อ เช่น กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมปัจฉิมนิเทศ ได้มีการขอทุนให้นักเรียนที่สอบเรียนต่อมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ได้ระดับท็อป สิบ นักเรียนที่จบประถมศึกษาปีที่หก เรียนต่อครบคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่ สิบ ผลการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นโยบายด้านความปลอดภัย ได้ประชุมหาแนวทางแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัดที่เข้ามาสร้างความรำคาญในโรงเรียน ได้ซ่อมแซมฝ้าเพดานที่ชำรุดและเสียหายจากเหตุการณ์อุทกภัย โดยได้รับการจัดสรรงบประมาณจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต ห้า ได้ร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน พัฒนาอาคารสถานที่ให้สะอาด ปลอดภัย น่าอยู่ น่าเรียน เป็นจำนวนสองครั้ง แต่ละครั้งมีประชากรร่วมมากกว่า สามสิบ คน คิดเป็นค่าแรงไม่น้อยกว่า ห้าพัน บาท จัดการเรียนการสอนแบบออนแฮนด์และออนไลน์ เพื่อความปลอดภัยในสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สนับสนุนการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยได้อุทิศโรงเรียนให้เป็นโรงพยาบาลสนาม และได้รับเงินพระราชทาน ผ่านการประเมินความพร้อมก่อนเปิดเรียนในสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพั พันสิบเก้า ได้รับความร่วมมือจากบุคลากรโรงพยาบาลเวียงเก่า มาตรวจ เอ ที เค ให้นักเรียนและครู ได้รับความร่วมมือจากด่านกักกันสัตว์ มาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ ตามบริเวณที่มีการสัมผัสเสี่ยงสูง ได้ปรับปรุงอ่างล้างมือเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน นโยบายด้านโอกาส จัดโครงการพัฒนาศักยภาพเด็กประถมวัย และโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน รับเด็กพิการและเด็กด้อยโอกาส เข้าเรียนร่วมชั้นกับเด็กปกติ จัดโครงการอาหารกลางวัน และอาหารเสริมให้เด็ก เป็นการเพิ่มโอกาสทางการศึกษา และยังหาทุนการศึกษาให้เด็กที่ยากจน เช่น ทุนกสศ นโยบายด้านคุณภาพ จัดทำแผนโครงการพัฒนาผู้เรียน ให้มีทักษะที่สำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อีกทั้งเป็นผู้มีระเบียบวินัย รักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จัดโครงการพัฒนาครู และพัฒนาหลักสูตร เพื่อให้ครูมีความรู้ทางวิชาการ และคุณธรรมจริยธรรม อีกทั้งมีหลักสูตรเหมาะสมกับผู้เรียน จัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นโยบายด้านประสิทธิภาพ มีระบบข้อมูลสารสนเทศที่ทันสมัย เช่น ดี เอ็ม ซี มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่ครอบคลุมทั้งโรงเรียน มีการแสวงหาความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน บริหารงานด้วยหลักธรรมาภิบาล และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขอขอบคุณ คณะกรรมการการประเมินสัมฤทธิ์ผล การปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาอย่างสูง มาณโอกาสนี้ครับ